สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรียกว่าคุณไลเนี่ยสมัคร เพราะว่าอยากจะได้กรมธรรม์ประกันอุบัติภัยคุ้มครอง
ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกก็เหมือนจะต้องการแค่นี้ และทำไมตัดสินใจทำจริงๆจังๆเป็นธุรกิจล่ะครับ
ครับ
ค่ะก็ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะซื้อของไปใช้แล้วจู่ๆตอนนั้นรับเงินปันผลวันที่สิบสาม
ครับ
ก็ก็มี upline ค่ะโทรมาบอกให้เราไปรับเงินปันผล
ครับ
ก็เลยมานั่งนึกนึกนึกว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอที่ที่บริษัทที่ให้เงินปันผลด้วย
ครับ
วันนั้นก็ไปรับเงินปันผลมาจริงๆได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท
ครับ
นะคะณวันนั้นวันแรก
ครับ
แต่ก็ไม่ได้สนใจแต่ก็คิดว่าก็ดีนะเขายังให้เงินคืนแล้วก็ได้ประกันชีวิตคุ้มครองด้วย
ครับ
ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่พอได้ทั้งเงินปันผลคืนและทั้งประกันคุ้มมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
และตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะก็กลับไปบ้านก็ไปค้าขายเหมือนเดิมแต่เริ่มที่จะชวนเพื่อนๆค่ะทีละคนสองคนนะคะแล้วเดือนที่สองก็ขึ้นมามีเงินปันผลขึ้นมาอยู่พันกว่าบาท
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วเดือนที่สามอ่า upline ก็โทรมาถามว่าพี่จะขึ้น Gold Star ไหม
ครับ
ขึ้นยังไงขึ้น Gold Star ไม่รู้เรื่องเลยค่ะอาจารย์ตอนนั้นไม่ไม่รู้เรื่องธุรกิจนะคะก็ตัวเองก็ไม่เปิดใจที่จะเข้ามาเรียนรู้และศึกษาด้วยนะคะณตอนนั้นแล้วทีเนี้ยก็พี่ชุมพลนี่แหละค่ะได้พี่ชุมพลค่อยๆช่วงแรกๆกับพี่เดือนคงเจริญพรนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็โทรให้เรามาลองมาฟังสัมมนาประชุมดูมั่งนะคะ
ครับศูนย์สำโรง
ครับ
จากที่ศูนย์สำโรงก็เข้าไปฟังแล้วมันมันจริงนะลองลองก็พยายามเล่าให้คุณธรากรนะคะไปด้วยแต่เขาไม่ไปเขาบอกว่าถ้าจะทำก็ทำไปเถอะทำคนเดียวนั่นแหละ
ครับ ไม่ขวาง
ใช่แต่ว่าคือให้พาไปไหนไปหมดให้พาไปซื้อของไปหมด
ครับ
ครับ
แต่ไม่ขวางค่ะ
ครับ
คือคือไปฉันพาไปแต่อย่ามาชวนให้ทำธุรกิจ
อ่า
เขาพูดอย่างนี้นะคะอาจารย์ณ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นค่ะ
ทีนี้ ทีนี้คุณธรากรเองก็มีเหตุว่าในที่สุดก็ต้องมาช่วยภรรยาทำเพราะอะไรอะฮะ
ครับผม เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยนะฮะที่น้องไลเขาทำเนี่ยเขาจะวิ่งนะฮะวิ่งทำธุรกิจว่าให้ผมพาไปซื้อของผมก็ไปแล้วก็พาไปตรงพอลงตลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็มีชุดสมัครใช่ไหมอาจารย์ก็
ครับ
หอบชุดสมัครไปแล้วก็ไปปิดเพื่อนมาปิดบลอนมาบ้างแล้วก็คนนั้นสั่งซื้อคนนี้สั่งซื้อใช่ไหมช่วงนั้นเขาก็เริ่มเริ่มจะดังนะฮะเริ่มมีแบรนด์กิฟฟารีนติดหน้าผากละ
อาครับ
อ่าแล้วก็ไปไหนก็ว่าโอ้นี้อ่านางกิฟฟารีนมาแล้วอะไรประมาณนี้ฮะเขาแซวนะมีแซวในในตลาดเนี่ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าโอเคเขาเพื่อนๆเขาก็รักเขาแล้วก็ให้มีอะไรก็สนับสนุนกันบ้างนะฮะสนับสนุนกันบ้างแล้วทีนี้จุดพลิกผันที่ผมเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยก็เนื่องจากว่า
อา ครับ
วันพี่ชุมพลเนี่ยก็โทรชวนนะฮะโทรชวนชวนแล้วชวนอีกเพราะว่าน้องไลเคยไปพูดทิ้งท้ายไว้ว่าพี่ชุมพลถ้าเกิดสมมติว่าอย่างพี่ออสได้ทำงานนี้นะพี่ออสก็จะทำได้ดีมากแต่ผมไม่แต่ผมไม่ได้สนใจหรอกอาจารย์เพราะว่าผมแอนตี้กับในเรื่องราวของขายตรงมาเพราะว่าเคยไปผ่านมาสองบริษัทแล้วก็มันไม่ประสบความสำเร็จนะฮะไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนั้นเนี่ยพี่ชุมพลก็โทรชวนเรื่อยๆโทรชวนเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
ชวนมาให้ไปดูแพทย์หญิงเรณีไพบูลย์ซิว่าท่านสุภาพสตรีตัวเล็กๆแต่ทำไมคนถึงตามมาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วทำไมคนนี้ถึงได้เดือนละสองแสนคนนี้ถึงได้เดือนละสามแสนสี่แสนแล้วทำไมพ่อยุทธเนี่ยถึงได้เดือนละล้านสามล้านอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็เลยก็ฉุกคิดอยู่ในใจอยู่แต่ก็กลัวว่ามันจะเหมือนอย่างหลายๆแบรนด์ที่ผมผ่านมาใช่ไหมอาจารย์
อืม
แล้ววันวันวันจุดเปิดนะฮะวันจุดเปิดเนี่ยผมก็ได้ไป พี่ยมพลก็ได้โทรมาแต่หลอกพี่ยมพลไปว่าจองที่ไว้แล้วแต่จริงๆยังไม่ได้จองหรอกฮะ
ครับ อา ครับ
พอพอไปถึงที่ตลาดนัดเนี่ยน้ำท่วมที่ฮะอาจารย์ลงไม่ได้
อา ครับ
น้ำท่วมที่เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ยมพลก็กิ้งตามมาอีกรอบสองว่าคุณธราคุณออสเดี๋ยวไปประชุมกันไหมวันนี้อยากให้คุณออสไปเห็นธุรกิจอันยิ่งใหญ่ก็เลยมองหน้ากับน้องไหลลองไปดูเนาะน้องไหลเนาะพี่พลก็โทรชวนบ่อยแล้วเกรงใจหลังจากนั้นก็ผมเอารถมาจอดไว้ที่ศูนย์ที่ธุรกิจสำโรงแล้วก็นั่งรถพี่ยิมพลไปก็ได้ไปฟังท่านแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ท่านเล่าถึงเจตนารมณ์ของท่านว่าเปิดกิฟฟารีนมาเพื่ออะไรเพื่อคนไทยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ได้ฟังนายแพทย์จักรพงษ์ไพบูลย์ท่านเล่าเรื่องโรงงานแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็ที่มาที่ไปความมั่นคงแล้วก็มีท่านผู้บริหารระดับสูงท่านก็เล่าเรื่องแผนการตลาดผมตื่นเต้นตรง
ครับ ครับ
หกหมื่น นะฮะอาจารย์
<chuckles> ครับ
อ่าตื่นเต้นตรงโบนัส หกหมื่น ตื่นเต้นตรง ท่านผู้บริหารจะบอกว่าพอถึงตำแหน่ง Gold Star ท่านจะมีรายได้เดือนละเท่านี้ Mercury จะได้เดือนเท่านี้ Paradise ได้เดือนเท่านี้อย่างเงี้ยโอ้ยผมก็มานั่งจินตนาการโอ้โหถ้าเกิดเป็นเรามั่งจะทำยังไงนะจะเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
ก็เป็นจุดที่ทำให้เราเริ่มต้นเปิดใจ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่การทำงานช่วงแรกก็เห็นว่าสำหรับเพื่อนบางคนนะแม้จะรักเราแต่ก็ไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เราทำ ถึงขนาดหลบลี้หนีหน้าเราก็มีมีไหมครับ
ครับ
มีค่ะ
เหตุการณ์นี้เป็นไงครับ?
คือเป็นอะไรที่แบบพอพอพอพักหลังอะค่ะที่พอเราชวนเหมือนกับยอมรับนะคะว่าแรกๆเรายังไม่รู้วิธีการก็เข้าไปก็เหมือนกับตื้ออะค่ะ
ครับ ครับ
เหมือนกับตื้อแต่ว่าเอ่อแต่เขาก็สมัครนะคะรู้อยู่ว่าเขาสมัครเพราะความความเกรงใจทีเนี้ยนะคะแต่ครั้งแรกก็อยากขึ้น
อา ครับ
Gold Star นะคะอาจารย์มาไปฟังคุณหมอมาแล้วเอ่อแนวทางคุณหมอนี่เหมือนเหมือนที่ว่าแนวทางที่เราเออเราเป็นเป็นคนขยันอดทนเหมือนคุณหมอพูดเลยแล้วก็มุ่งมั่นค่ะแล้วเราเป็นคนดีเป็นนักสู้เราต้องทำได้ก็ปรึกษากันนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าเราเราเราพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองว่าเราทำได้เราทำได้ก็เลยแบบเข้าไปในตลาดนะคะชวนเพื่อนๆเพื่อนปฏิเสธตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนใหญ่ก็
ครับ
ก็เห็นด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
น้อยมากที่จะไม่เห็นด้วยแต่ว่าคนที่เขาไม่เห็นด้วยก็แรกๆเครียดนะคะอาจารย์
เลิก
ครับ
เครียดมาก
คบเลยก็มีอาจารย์
เลิกคบเลยก็มีจนจนจนตัวเราเองจะเลิกทำกิฟฟารีนนะตอนนั้นนะคะ
อ
ครับ
แต่คุณธรากรบอกว่า
า
ทำไมเราต้องเอาชีวิตของเราไปไปวางไว้กับคนคนเดียว
ครับ
ทำไมทำไมทำไมคุณไม่คิดถึงอนาคต
ครับ
ว่าเราจะสุขสบายวันข้างหน้า
ครับ
คุณธรากรจะพูดคำนี้เอาไว้
ครับ
อา
ค่ะ
ครับ
ก็ซึ่งเป็นคำพูดที่ถูกต้องนะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ถ้าเราไปเอาคำพูดหรือความรู้สึกของคนคนเดียว
ใช่ฮะ
มาเป็นตัวกำหนดให้เราต้องหยุดทำ
ครับ
ตามความฝันของเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับแต่ว่าเรา
ใช่ครับอาจารย์
เราเคยวิเคราะห์ตัวเองว่า สาเหตุที่พูดตรง ๆ ว่า เขากลัวเรา เขา Anti เรา เขาหนีเรา เขาหลบหน้าเรา มาจากการที่เราไม่มีประสบการณ์แต่ตอนหลังเนี่ยพอเรามีประสบการณ์มากขึ้น
ถูกครับอาจารย์
ไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
เรา เรามีวิธีการ เขาเรียกประสบการณ์มันสอนเรายังไงบ้างครับทำให้
ใช่
ทำให้ปัญหาพวกนี้มันหายไป
ใช่ค่ะอาจารย์ถ้าพักหลังพอเข้าไปเราจะไม่พูดถึงเรื่องกิฟฟารีนเลยค่ะอาจารย์
ครับ
แต่ว่าพอเราไม่พูดถึงเพื่อนก็ถามเราเองอะค่ะทั้งที่เราทำกิฟฟารีนแล้วเขาก็จะถามขึ้นเราก็จะมีคำพูดดีๆเพราะว่าเราเข้ามาเรียนรู้แล้วเข้ามาอบรมคุณหมอนะคะ
เออ <chuckles>
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็จะมีคำพูดดีๆไปคุยกับเขาไปเล่ากับเขานะคะ
ใช
ครับ
่
ณณจุดนี้ค่ะก็จะ
ครับมันทำให้เรารู้ว่าการจู่โจมที่หนักเกินไป
ครับ
ใช่
มันมันไม่ใช่ผล
อาจารย์
ไม่ไม่
ดี
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ผลดีเลยค่ะมีแต่ผลเสียแต่ว่าตอนนี้นะคะไปพูดคุยกับใครนะคะก็มีแต่คนแบบตอบรับ
ครับ สนใจ
ตอบรับสนใจ
สนใจแล้วก็ ส่วนใหญ่นะคะอาจารย์ก็จะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำบัตรเลยนะคะ
เออครับ
ครับอืม
แต่ว่าทำช่วงแรกเห็นว่าค้าขายที่ตลาดนัดก็ยังไม่ได้ทิ้งไปแต่ในที่สุดก็มีเหตุการณ์ให้คุณออสมาช่วยภรรยาอย่างเต็มตัว
ครับผม ครับผมอาจารย์เพราะว่าในช่วงนั้นนะฮะจะเกิดการวิกฤตทาง
ครับ
เศรษฐกิจขึ้นนะฮะแล้วก็ยอดขายในตลาดนัดเนี่ยจะทรุดฮวบลงเลยนะฮะอาจารย์คือห้าสิบห้าสิบบางทีเจ็ดสิบสามสิบด้วยซ้ำอาจารย์
ครับ อืม
แล้วก็ผมก็คิดในใจว่าเอ้ยถ้าเกิดสมมติว่าอย่างเราทำไปอย่างนี้ไม่ไหวแน่เลยก็เลยคุยกับภรรยาว่าเราลองศึกษากิฟฟารีนเตรียมตัวดูดูดีไหมเพราะว่าเห็นพี่ยิมพลก็บอกว่าแต่ละท่านก็ล้วนแล้วมีรายได้เดือนละแสนเดือนละสองแสนกันทั้งนั้นถ้าเป็นเราบ้างก็คงจะดีผมก็เลยใช้วิธีการ
ครับ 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 ครับ
สลับตัวกันนะคือวันไหนที่ภรรยาไปประชุมหรือว่าไปเรียนรู้นะฮะไปเรียนศึกษาเรื่องกิฟฟารีนผมก็อยู่ร้านอย่างเงี้ยฮะ
<chuckles> ครับ
แล้ววันไหนที่ในศูนย์ธุรกิจสำโรงเขามีการฝึกผู้นำใช่ไหมผมก็อยากจะเป็นผู้นำเหมือนอย่างที่วิทยากรท่านบรรยายบนเวทีนะอาจารย์
ครับ
ก็มีฝึกผู้นำมีบรรยายแผนมั่งผมก็ให้ภรรยาอยู่ร้านแล้วผมก็ขับรถไปที่ศูนย์ธุรกิจอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
แล้วก็เลยเกิดการเป็นความรู้มากขึ้นเรามีทักษะในการคุยมากขึ้นนะอาจารย์เวลาเรามาคุยกับผู้มุ่งหวังหรือว่าเชิญใครเข้าประชุมเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะตอบรับดีมากๆฮะอาจารย์แล้วก็จน จนในที่สุดเนี่ยพอตำแหน่งเราขยับขึ้นจากผู้บริหารที่เขาก้าวขึ้นตำแหน่งขึ้นมาตามเรามา และด้วยความรักและความเข้าใจเนี่ยตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วิใช้วิธีการคุยกันที่เราจะทำยังไง เราถึงจะสามารถดูแลทีมงาน มีเวลาไปดูแลทีมงานได้ เพราะว่าการค้าขายเนี่ยผมต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม สามทุ่มถึงได้เข้าบ้านนะอาจารย์ไม่ค่อยได้เจอหน้าลูกด้วยซ้ำอืมช่วงนั้นแทบจะจำไม่ได้ฮะอาจารย์
นอนวันละกี่ชั่วโมงอะตอนนั้น
เพราะว่า
<laughs> ถ้าตื่นตีสามก็ไม่
รู้แต่ว่าจะหารายได้ยังไงเท่านั้นเอง
ครับ
ใช่
ครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอ่าพออ่าตื่นตีสามใช่ไหมอาจารย์เพราะสามไอ้ตื่นตีสามพอบ่ายโมงนี่ก็ไปตั้งตลาดนัดต่อแล้วฮะอาจารย์
ครับ
สามทุ่มก็เข้าบ้านสี่ทุ่มเข้าบ้านอย่างเงี้ยอาจารย์ แล้วก็หลังจากพลิกผันตรงนั้นเสร็จปุ๊บรายได้ในการค้าขายขนาดเรา speed ตัวสุดแล้วนะอาจารย์
ขยันมากๆเลย
ครับผมรายได้ไม่ขึ้น
ครับ
คือรายได้มันจะเสถียรแล้วก็มันจะเริ่มลดลงเรื่อยๆอ่ายอดขายที่ว่าเราเคยได้เนี่ยมันจะลดลงลดลง
ครับ
ก็เลยใช้วิธีการสลับกันไปประชุม
แล้วพอมาทำกิฟฟารีน
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเรากำลังหาเงินเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
และผลตอบรับในช่วงแรกๆเป็นยังไงบ้างครับ
แรกๆก็จะมีเอ่อ
รายได้เป็นไปตามเป้าไหม
ถามตอนนั้นคิดว่านะคะอาจารย์เข้ามาเป็น Gold Star แล้วนะคะคิดว่าอ่ะได้เดือนหนึ่งห้าพันเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ก็ดีแล้วคิดอย่างนี้จริงๆค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ เพราะเราก็ไม่ได้บุกหนักมาก
ค่ะ
ใช่ฮะ
นะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์
เราคาดหวังแค่นั้น
แรกๆใช่
ครับ
แล้วพอมาทำจริงๆ
แล้ว ค่ะพอมาทำจริงๆก็มีแรงบันดาลใจนะคะอยู่อยู่อย่างอื่นมาเข้ามาคืออ่าทุกวันพุธเนี่ยอ่าตัวเราเองไปตลาดนัดใช่ไหมคะก็จะเห็นคุณป้ากับคุณลุงอยู่ข้างๆอะค่ะข้างๆ
อย่างอื่น ครับ
ครับ
ร้านนะคะอายุหกสิบปีนะคะ
ครับ
มาทีไรก็จะเจอท่านแล้วก็สองคนตายายนะเวลาฝนตกนะคะอาจารย์ก็จะวิ่งกันอย่างตัวเราเองกับอ่าพี่ออสเองก็เก็บของตัวเองรีบเก็บของตัวเองก็จะรีบไปช่วยท่านนะคะเก็บถ้าเก็บไม่ทันก็ฝนจะจะตกนะคะแล้วเวลาเวลามีทุกข์อะไรแกอ่าคุณคุณตากับคุณยายก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะมีลูกก็มีลูกตั้งสี่คนเขาก็ไม่ไม่เลี้ยงดูดูเราเลยแถมยังเอาหลานมาให้เลี้ยงอีก
ครับ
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 แรงบันดาลใจตรงนี้เป็นจุดจุดเปลี่ยนจริงๆว่าเราอ่ะจะมานั่งขายของมามาขายของตลาดนัดแบบนี้ตลอดชีวิตเลยเหรอ
อ่า
ก็เลยมามามาคุยกันกับพี่พี่ธรากรนะคะว่า
ครับ
เอ้ยเราต้องหาอะไรที่มันเป็นเป็นคือคือทำยัง
สามารถดูแลตัวเราได้ในอนาคต
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์นี่นี่คือแนวคิดจริงๆแล้วทีนี้ก็เลยตอนนั้นเริ่มทำธุรกิจกิฟฟารีนแรกๆอะค่ะอาจารย์เป็น Gold Star มาแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยเราก็เข้าไปอบรมมั่งฟังประชุมสัมมนามั่งคนที่ประสบความสำเร็จมั่งเราต้องตัดสินใจแล้วนะว่าเราต้องทำเต็มที่แล้วนะเราจะรอช้าไม่ได้ ก็เล่าก็คุยกันว่าอีกสอง สองถึงห้าปีเราลองมาลุยกันดูแล้วก็ขายของไปด้วยนี่แหละ
ครับ
ถ้าเราทำสองถึงห้าปีถ้าไม่ได้ตามเป้าที่เราวางไว้อะเราค่อยค่อยเลิกหรือไม่ก็ค่อยกลับไปจนเหมือนเดิมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ไม่ได้เสียหาย
<laughs> ไม่เสียหาย
ใช่ฮะอาจารย์
เพราะการลองนี้ไม่ได้ใช้ทุนเยอะ
ว่าไม่ได้ลงทุนค่ะ ใช
ใช่ฮะอาจารย์
และการล่องครั้งนี้ยังมีเงินเข้ามาอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ จุดเปลี่ยนในชีวิตของคนก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดและเหตุการณ์ที่พบเจอนะครับ คุณไลมองว่าเราจะต้องขายของพูดง่ายๆไปจนแก่หรือเปล่า และถ้าเกิดเราเราแก่ตัวไป จะมีอาชีพไหนไหมที่ดูแลเราในยามที่เรามีอายุที่สูงขึ้น ในที่สุดแล้วกิฟฟารีนได้ตอบโจทย์กับทั้งคู่นะครับแต่ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าสิ่งที่เขาลงมือทำกับผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอะไรบ้าง
ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
อยากจะเป็นเหมือนผู้บริหารระดับสูงทุกๆท่าน
ครับ
ที่ท่านอยู่ในกิฟฟารีนแต่ละท่านล้วนแล้วแต่มีความสุขมีรายได้เยอะๆ
ครับ